เมื่อนั่งเรือเวียนเทียนรอบวัดติโลกอาราม กลางกว้านพะเยาครบสามรอบแล้วนะคะก็ขึ้นไปข้างบน
นี่คือหลวงพ่อศิลานะคะ
เพื่อไป กราบ
บรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่มานะคะ
หลวงพ่อศิลา ก็คือเป็นพระพุทธรูป หินทราย
หลวงพ่อศิลาค่ะ
ที่ประดิษฐานอยู่บนวัดแห่งนี้นะคะ กราบเสร็จแล้วก็ ไปผูก มีการจุดธูปเทียน นะคะ แล้วก็ไปผูกผ้าที่ต้นไม้ นะคะ แล้วก็เดินทางกลับเข้าฝั่งกันค่ะ นี่คือต้นไม้ที่ไปผูกผ้ากันนะคะ สวยงามค่ะ สว่างไสวกลางคืน
ตอนนี้คนก็กลับ
นี่ก็คือการประดับ
นักท่องเที่ยวเดินทางกลับหมดแล้วนะคะ
ประดานะคะ
คนที่มาทำบุญวันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เก็บ เก้าอี้เก็บอะไรเก็บขึ้นฝั่งนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บสถานที่นะคะ
นักท่องเที่ยวก็เริ่มจะเดินทางกลับกันนะคะ ก็ ลงเรือ เรือที่นั่งก็เป็นเรือลำไหนก็ได้นะคะ ที่พร้อม ที่เราพร้อมที่จะกลับนะคะ อันนี้ก็
เพราะว่านับแล้วสามสิบสามคนที่อันนี้ทำเป็นโป๊ะ
พระพุทธรูป แล้วก็เจดีย์ที่บริเวณแห่งนี้ก็
โป๊ะสำหรับขึ้นลงเรือนะคะนี
เก่าแก่นะคะตรงนี้ก็จะเป็น่ โป๊ะสำหรับขึ้นลงเรือนะคะ
ยื่นกันไปยื่นกันมา
เราก็วิดน้ำออกจากเรือกันนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ มันมีน้ำเข้ามานะน้ำซึมเข้ามา
ไม่ถ่ายเองด้วยนะ
ก็เดินทางกลับกันแล้วค่ะ
บังคับให้ถ่ายอยู่นั่นแหละ